สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังรถ D-Max 2020 หัวเดี่ยว ตอนเดียว รถคอก รถอะไรก็ได้ครับ ที่มีใจรักเครื่องเสียง ก็มาพบกันที่ ChainatSound ได้ครับ คันนี้เป็นระบบใหม่นะครับ ใช้ DSP แทนปรีนี่ครับ ใช้งานง่ายครับ ปุ่มใหญ่นี่คือปุ่มเร่ง volume นะครับ ถ้ากดไปครั้งหนึ่งเห็นไหม sub กระพริบ อันนี้ก็เร่งลดเสียง sub bass กดครั้งที่3เป็นโหมด เลือกฟังเวทีเสียง จะจูนเอาใจแฟนนั่งเบาะซ้าย ก็ได้ครับ จูนมาทางคนขับ โฟกัสเวทีเสียงก็ได้ครับ หรือว่าฟังนอกรถ SQL ก็เปลี่ยนโหมดไปได้สบาย หรือว่าจะเลือก Input กด 4 ครั้ง ก็เลือกระหว่างจะใช้ front เดิม หรือเปิดบลูทูธนะครับ จากโทรศัพท์มือถือ แต่คันนี้ใช้ iPad เปิดนะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน วันนี้ เพลงใหม่ล่าสุดเลยครับ เพิ่ง cover เสร็จสดๆร้อนๆนะครับ ให้ฟังคันนี้เป็นคันแรกเลย
ต้องก้มหัวมันกุมต่ำฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้
นี่ครับก็เบาเสียงง่ายๆนะครับเบาเสียงง่ายๆเล่นง่ายๆเลย ยุคนี้ต้อง DSP แทน preamp ครับ จูนเสียงด้วย คอมพิวเตอร์ จูนเสียงด้วยคอมนี่เป็นหน้าที่ของ เจ้าของร้าน ChainatSound นะครับ ต่อไปดูงานติดตั้งกันครับ อันนี้เป็น หูช้างใหญ่ แต่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดได้ แล้วก็ แผงประตู เปิดหน้าลำโพง อันนี้เป็นลำโพง8 นิ้วนะครับ Ground Zero เสียงกลาง Ground Zero เสียงแหลม Ground Zero เสียง เพราะเสียงหวาน ฟังชัดฟังสนุก ชั่วโมงนี้ต้อง Ground Zero ครับ นึกถึง DSP นึกถึง Ground Zero นึกถึงการจูน DSP นึกถึง ChainatSound จังหวัดชัยนาท หวังว่าจะได้พบกันนะครับ สวัสดีครับ
หัวใจลอยล่องไปแสนไกล ขอตกตายด้วยมือตัวเอง